สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาพูดเองกลางรายการเจอแผลแตงโมถึง ยี่สิบสอง จุดในรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด มีนาคม หกห้า ได้เปิดเผยผลชันสูตรรอบสองแตงโม สิบเอ็ด จุดที่สังคมสงสัยโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์และผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีไวยวุฒิเป็นแขกรับเชิญเผยบาดแผลของแตงโมพบ ยี่สิบสอง จุดซึ่งเป็นแผลขนาดใหญ่และเล็กขนาดใหญ่ก็เป็นที่ต้นขาส่วนที่เหลือก็เป็นแผลฉีกขาดแผลถลอกแผลช้ำบริเวณศีรษะใบหน้าริมฝีปากไม่มีแผลใดๆแผ่นหลังไม่มีบาดแผลใดๆอวัยวะเพศไม่มีการถูกกระทำใดๆส่วนเล็บเราได้มีการตัดเล็บไปเพื่อจะตรวจหาเนื้อเยื่อหากมีการต่อสู้กันใช้เวลาสองสัปดาห์เพื่อรอผลถ้าจะเป็นอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นการนั่งเรือไปขับแบบเร็วและการหยุดแบบกระชากโอกาสที่จะพลัดตกก็เป็นไปได้จากที่ฟังว่าน้องไปปัสสาวะท้ายเรือก็ยิ่งเป็นไปได้ส่วนบาดแผล ยี่สิบสอง แผลที่เจอที่ขามันเป็นริ้วเท่าๆกันเรื่องนี้พนักงานสอบสวนต้องไปสอบสวนมาว่ามันจะเป็นอะไรถ้ามองเป็นฆาตกรรมก็อาจจะมองได้ว่าอยู่ท้ายเรืออาจจะมีการทะเลาะกันผลักตกเรือก็เป็นไปได้ผมไม่รู้ว่าวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นซึ่งการตรวจร่างเป็นแค่จุดปลายแต่เราจะบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ